สั่งมาเป็นเกาเหลาเกี๊ยว ต้มยำ ได้แล้ว นี่เกาเหลา
ยกไม่ได้
ฝนตกก็คือต้องกินถ้วยนี้คือ55 บาท เพราะว่าเกาเหลา50แล้วก็เพิ่มต้มยำ5 บาทค่ะ นี่แกมีเล้งด้วยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็มีหมูแดงนะเนี่ยข้างใน มีเกี๊ยวด้วย มีน้ำซุปให้ด้วย หมูกรอบแกขาย10 จานค่ะ น้ำราด ใส่น้ำราดลงไป กรอบมากหมูกรอบ ไม่ห่วงน้ำหมูแดง ข้าวเยอะ ข้าวหอมมะลิ